สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูรุ่งนภาทองเจริญ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง ความสำคัญและประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของดวงอาทิตย์ค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนบอกประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงอาทิตย์กันนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มก๊าซขนาดใหญ่ที่ลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา มีอุณหภูมิสูงมาก และแผ่ความร้อนกระจายออกไป ดวงอาทิตย์จึงเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง หรือดาวฤกษ์ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงลักษณะของดวงอาทิตย์กันนะคะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นทรงกลม อยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรค่ะ ให้แสงสว่างและพลังงานความร้อนมาสู่โลก ดวงอาทิตย์จัดเป็นพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางระบบสุริยะด้วยค่ะ นอกจากนี้ดวงอาทิตย์ยังมีความสำคัญอีกนะคะ ดวงอาทิตย์ได้แผ่รังสีมายังโลกประมาณ 1,000 ล้านปีมาแล้ว สิ่งมีชีวิตบนโลก ทั้งพืชและสัตว์ เป็นผู้นำพลังงานจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ ขณะที่มนุษย์เราสามารถนำพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาประดิษฐ์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ดวงอาทิตย์มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกในการดำรงชีวิต เพราะเป็นแหล่งพลังงานความร้อนและพลังงานแสง สิ่งมีชีวิตบนโลกได้นำพลังงานดังกล่าวมาใช้ประโยชน์ค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันค่ะ ดวงอาทิตย์ช่วยให้แสงสว่างในการมองเห็น ดวงอาทิตย์ช่วยกำหนดทิศทางในการเดินทางค่ะ ดวงอาทิตย์ช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชค่ะ ดวงอาทิตย์ยังทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆอีกด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นภาพประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ จะเห็นได้ว่าดวงอาทิตย์ช่วยในการมองเห็นใช่ไหมล่ะคะ ดวงอาทิตย์ยังช่วยในการกำหนดทิศอีกด้วยค่ะ และดวงอาทิตย์ยังช่วยในการสร้างอาหารของพืช หรือช่วยในการสังเคราะห์แสงค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันต่อเลยนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่สำคัญค่ะ ดวงอาทิตย์ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำด้วยนะคะ ดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันค่ะ และดวงอาทิตย์ยังให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะ และนี่ก็เป็นภาพประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะ ที่ทำให้เกิดฤดูกาล ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำ และแสงจากดวงอาทิตย์สามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ถ้าจากภาพแล้วก็จะเห็นว่า ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแก่โลก แสงจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ และใช้จ่ายในตามบ้านเรือน โรงเรียน โรงงานอุตสาหกรรม หรือสถานที่ที่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มก๊าซขนาดใหญ่ค่ะ โลกได้รับพลังงานความร้อนและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ช่วยให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกดำรงชีวิตอยู่ได้ พลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆมากมายเลยนะคะ เช่น ช่วยในการถนอมอาหาร ช่วยในการมองเห็น ช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับบทเรียน เรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดวงอาทิตย์ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกับครูรุ่งนภาทองเจริญในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ